สวัสดีครับ สัปดาห์นี้พบกับผม Papa Detector กันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ผมมาในตอนสั้นๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มเติมในเรื่องของคุณสมบัติในการกันน้ำนะครับ พูดง่ายๆว่าแก้ไขรั่วนั่นเอง ซึ่งอุปกรณ์หลายชนิดที่บอกว่ากันน้ำนะครับ ล้วนแล้วแต่มีข้อจำกัดทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความลึกหรืออายุการใช้งานนะครับ พอเราใช้งานนานๆไปเนี่ย อุปกรณ์มันก็จะอาจจะถูกแดดถูกลม มันเกิดการยืดเกิดการหดนะครับ ผ่านเวลาไปเนี่ยมันอาจจะเสื่อมทำให้น้ำเข้าได้ แม้กระทั่งเจ้าตัวที่คุยว่า ทนที่สุดนะครับ อย่างเช่นตัวแครอทอย่างเงี้ยใช้ไปเองก็มีปัญหาน้ำเข้าเหมือนกัน หรือแม้กระทั่ง Equinox นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้จุดที่ น้ำเข้ากันบ่อยๆ เผื่อใครที่เครื่องไม่มีประกันแล้ว หรือว่าอะไรยังไงจะได้คอยเช็ค แล้วก็คอยปรับปรุงเพิ่มเติมป้องกันแก้ไข ปัญหาน้ำเข้าล่วงหน้านะครับ ดีกว่าไปใช้งานแล้วน้ำเข้าแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวแครอทตัวนี้นะฮะ ซึ่ง ถือว่าเป็นตัวชี้เป้าที่เรียกว่า เกือบจะดีที่สุดในโลกละ นะครับ คุณสมบัติในการกันน้ำเสียงความทนทานไม่จุกจิกไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แต่หลังๆเนี่ยหลังจากใช้ไปหลายๆคนอาจจะพบว่าน้ำมันเข้านะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นเลยว่าน้ำเข้าเนี่ย เกิดจากอะไรนะครับ อย่างแรกเลยคือเราถอดฝาออกมาเราเช็ค O-ring ก่อน O-ring ของเราอยู่ในสภาพปกติไหมนะครับ อันนี้ก็ยังดูดีนะฮะ ด้านใน เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ด้านในนะครับมีคราบสกปรกหรือคราบทรายอะไรเข้าไปติดหรือเปล่านะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยรวมทั้งตรงนี้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดมันมีทรายหรือมีอะไรเข้าไปติดเนี่ย เวลาเราปิด แล้วบิดแน่นๆ ถ้าไม่ตูดแตกก็ตัวแตกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆนะฮะ เป็นทุกอันนะครับ เป็นทุกยี่ห้อ เพราะฉะนั้นระวังกันนิดนึง เวลาใช้ก็ทำความสะอาดทั้งเกลียวด้านนี้ เกลียวตรงนี้ แล้วก็เกลียวตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เช็คสภาพ O-ring ดูว่ามีปัญหาไหม จากนั้นถ้าสมมุติว่าใช้งานไปแล้วเนี่ย ค้นพบว่าเฮ้ยมันมีน้ำรั่วนะ ให้รีบหยุดใช้นะครับ ถอดถ่านออกทันทีนะครับ ตากให้แห้ง อย่าเพิ่งใช้ต่อนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ด้านใน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า มันจะมีน็อตอยู่ด้านใน1ตัวนะฮะ หวังว่าจะเห็นนะฮะ ลางๆตรงนั้น มันจะมีน็อตอยู่1ตัวนะครับ ให้คลายออกนะครับ แล้วค่อยๆเอานิ้วล้วงเข้าไปแล้วดึง ออกมาเบาๆนะครับ มันจะออกมาทั้งชุดเลยนะฮะ ตอนแรกมันอาจจะยากหน่อย เพราะมันจะติดกาวไว้ แต่ค่อยๆขยับขยับขยับ ฟึบ มันก็จะหลุดออกมายกแผงทั้งชุดนะครับ อย่างนี้นะครับผมใช้ไขควง ปากแฉกนะครับ คลายน็อตออกมานะฮะ ก็จะได้น็อตออกมา หลังจากนั้นใช้มือฮะ ค่อยๆดึง ค่อยๆนะครับ อย่าไปกระชากมัน เนี่ยฮะ สังเกตว่ามันจะติด มันจะไม่ยอมออกนะครับ เพราะมันจะมีกาวยึดอยู่ แต่ว่าเราก็ค่อยๆขยับ นี่ฮะออกมาแล้วครับ เป็นชุดก็ระวังสายตรงนี้ขาดนะฮะเช็คสายเช็คจุดบัดกรีตรงนี้อย่าให้ขาดนะครับหลังจากนั้นนะครับทำการเช็คสภาพของแผงวงจรนะครับดูว่า มีคราบน้ำไหมนะฮะ ในเบื้องต้นที่น้ำเข้าเนี่ยมันจะยังไม่พังสักทีเดียวนะครับแต่พยายามอย่าไปฝืนเปิดปิดมันเช็คทั้งสองด้านนะครับดูว่ามี คราบน้ำไหมตัวนี้ผมล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะมีปัญหาน้ำเข้าเหมือนกันเราก็จะใช้พวก น้ำมันลอนสันนะครับหรือว่าพวกสเปรย์พวก contact cleaner หรือว่า PCB cleaner พวกนี้ฮะ สามารถใช้ล้างอุปกรณ์พวกนี้ได้เลย นะครับ หรือจะใช้แปรงสีฟันเบาๆแปรงสีฟันขนอ่อนๆนะครับช่วยขัดขัดหลังจากนั้นตากลมให้แห้งนะครับอย่าตากแดดนะฮะ ให้แห้งให้สนิทนะครับแล้วก็เช็คให้มั่นใจว่า ไม่มีคราบน้ำคราบโคลนอะไรใดๆหลงเหลือสายไฟจุดนี้สำคัญนะครับดูว่ายังบัดกรีปกติเพราะสายใดสายหนึ่งหลุดเนี่ยชอบหลุดจะไม่สามารถตรวจพบนะครับ อันนี้เป็นการเช็คเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะ หลังจากนั้นนะครับพักไอ้เจ้าตัวนี้ไว้ก่อน เรามาเช็คที่ body กันหารอยรั่ววิธีการเช็ค body นะครับหารอยรั่วเนี่ยเจ้าตัว Garrett เนี่ยชอบมีรอยรั่วที่หัวนะครับ ตรงนี้นะครับ2จุดวิธีการเช็คเนี่ย ให้เราเอาปาก อุดปากเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเป่า จริงๆไม่ต้องเอาจุ่มลงไปในน้ำนะครับแต่เบื้องต้นลองเอาเป่าดูก่อนก็ได้แล้วฟังเสียงว่ามีเจ้าลมเนี่ยรั่วมาตรงไหนไหมถ้าเกิดว่ามันไม่มีเนี่ย ให้ลองเอาจุ่มน้ำครับเอาจุ่มน้ำลงไปจนถึงแถวๆนี้นะฮะแล้วลองเป่าดูจะเห็นฟองอากาศซึมลงมาเบาๆไม่ว่าจะเป็น LED ตรงหัวหรือตรงนี้นั่นเป็นรอยแตกที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตรงสวิตช์เนี่ย ให้ใช้กาวพวกซิลิโคนนะครับอย่างกาวหลอดนี้เป็นต้นอย่างนี้นะฮะ หลอดเล็กๆหาซื้อได้ตามโฮมโปรหรือว่า อุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผมก็เอามาอุดตรงนี้นะครับทิ้งไว้แห้ง24ชั่วโมง ได้ความยืดหยุ่นดีครับแข็งแรงทนทาน อันนี้ก็แก้ปัญหารั่วไป แล้วตอนหลังมาพอผมมาลงน้ำเนี่ยมันยังมีน้ำเข้าผมเลยเอะใจว่าเป่าแล้วมันไม่รั่วก็เลยเอะใจว่าน่าจะรั่วตรงบริเวณเกลียวนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะทำการเพิ่มเติมเรื่องของการกันน้ำโดยการใช้เจ้า เทปพันท่อ นะครับม้วนละ10 บาท15 บาท20 บาทก็แล้วแต่ใครจะหาได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับประกอบก่อน เช็คตำแหน่งของ LED ดีๆนะครับ ว่ามันตรงกันหรือยัง ก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับค่อยๆดันนะฮะอย่าไปทำอะไรรุนแรงหลังจากนั้นก็ ยึดน็อต เรา มันได้จากเราไปแล้ว กระเด็นไปไหนแล้วล่ะโอเคไม่เป็นไร ก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นก็ลองใส่แบตเตอรี่ test ดู ว่า มัน ทำงานปกติหรือยังนะครับ ก็แลดูจะปกติดีแล้วนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาพัน ถ่านออกแล้วก็เดี๋ยวเรามาพันเทปเกลียวกันนะครับ ครับผมสำหรับการพันเกลียวนั้นก็ไม่ยากนะครับ เราทำความสะอาดตรงบริเวณนี้ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับทั้งหมดอย่าให้มีเศษสกปรกอะไรติดอยู่นะครับหลังจากนั้นพัน เจ้าเทปตัวนี้เข้าไป ให้ได้สักประมาณ 2-3 รอบนะครับก็น่าจะเพียงพอ อย่าให้แน่นเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าแน่นเกินไปหรือหนาเกินไปเนี่ย body จะแตกได้นะครับก็ลองสวมดูว่า แน่นขึ้นไหม ฟิตและ firm ขึ้นไหม ความรู้สึกดีครับ เท่านี้แหละฮะ ก็จะทำให้ pointer ของเรานั้นกันน้ำได้มากขึ้นสามารถทำได้ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นของจีนหรือของอะไรก็ตามแต่ต้องเป็น เรียกว่าต้องเป็นตัวที่ออกแบบมากันน้ำนะครับถ้าไม่ออกแบบมากันน้ำเนี่ยพวกสวิตช์พวกลำโพงพวกนี้มันจะไม่กันน้ำแม้กระทั่งตัว pointer ตัวนี้เองนะครับตัวที่เราแถมให้กับ Q30 เนี่ย GoFi ของ Thai Spy เนี่ย ทางร้านเราได้ เพิ่มเติมคุณสมบัติการกันน้ำให้มันทุกตัวนะครับคือมันชอบมีจุดอ่อนปัญหาตรงสวิตช์ตรงนี้ฮะในเรื่องของน้ำเข้า เราใช้วิธีแกะสวิตช์ออกมาแล้วเสริมซิลิโคนอัดเข้าไปทุกตัวนะครับเพื่อให้สวิตช์ซีลกันน้ำสนิทนะครับส่วนด้านล่าง มันไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ทำให้มันปลอดภัยมากขึ้นก็ทำอย่างที่ผมแนะนำครับก็พัน เหมือนเดิมครับ สักราวๆ 2-3 รอบ แล้วลองไขเข้าไปดูฮะอย่าฝืนนะครับ เพราะว่า body จะแตกถ้า body แตกก็จบเลยนี่ให้ความรู้สึกกำลังดีนะฮะ โอเคนั่นและ firm ดีใช้ได้ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ทีนี้มาถึง Q ของเจ้า Equinox จริงๆอยากมี Q30 มาทดสอบด้วยนะฮะแต่พอดี ส่งไปให้เพื่อนๆกันทดสอบก็เลยตอนนี้ไม่ได้มี Q มาให้ดูเจ้า Equinox นะครับปัญหาน้ำรั่วเนี่ยที่เกิดขึ้นบ่อยกับ Equinox เนี่ยเกิดจาก ตอนนี้ปัญหาที่เจอนะครับเกิดจากหนึ่งสาเหตุหลักๆนะครับคือ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะฮะ จะเห็นตรงบริเวณน็อตยึดตรงนี้นะครับตรงกลางนะฮะไม่ใช่สีไม่ใช่ตรงนี้นะครับน็อตตรงบริเวณนี้นะฮะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ย เครื่องที่น้ำเข้าเนี่ยมันจะมีรอยแตกอย่างของผมอันเนี้ยมีรอยแตกไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะฮะเห็นไหมครับเห็นรอยแตกไหมฮะเดี๋ยวผมลองซูมให้ดู เห็นรอยแตกไหมครับ รอยแตกจากตัวเนี้ยลามเข้าไปถึงด้านใน เจ้า chamber ของแบตเตอรี่ chamber นะครับทำให้น้ำเข้านะครับเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ Equinox อยู่ถ้าหากว่าใช้หนักหน่วงหรืออะไรเนี่ยแกะตรงนี้ฮะถอดน็อต4ตัวตรงนี้ออกนะครับ ถอดน็อต1 1 2 3 4เดี๋ยวขออนุญาตซูมเอาก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยๆแกะน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วมันจะมีบาร์เหล็กอยู่ฮะเอาเชือกคล้องครับค่อยๆดึงขยับค่อยๆนะครับผมเน้นย้ำค่อยๆนะครับค่อยๆขยับ มันจะหลุดออกมาพร้อมแบตเตอรี่แต่อย่ากระชากนะครับเพราะว่ามัน connector ตัวนี้ยึดกับแบตเตอรี่อยู่หลังจากดึงออกมาแล้วเนี่ย หยิบออกมาได้ทั้งยวงครับถอด connector ตัวนี้ออกก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วก็เช็คดูว่าตรงนี้มันแตกไหมนะครับอันนี้คือเบื้องต้นผมแนะนำว่าสำหรับเครื่องที่ไม่มีประกันแล้วนะครับ สำหรับเครื่องที่ไม่มีประกันแล้วนะครับหรือว่าเป็นเครื่องที่ ซื้อมาจากเมืองนอกที่ว่ามันไม่สามารถเคลมประกันได้หรืออะไรก็ตามหรือเครื่องมือ2มือ3มือ4เช็คก่อนลงน้ำนะครับส่วนเครื่องที่ยังอยู่ในประกันผมไม่แนะนำให้มือบอลแกะเล่นนะครับแต่ถ้าหากอยากจะแกะเช็คดูว่ามีปัญหาไหม ได้ครับแต่ว่า ให้ระวังกันหน่อยเพราะว่าบางครั้งถ้าแกะมาแล้วเนี่ยมือไม่ดีพลาดไปถ้ามันแตกขึ้นมาระหว่างแกะเราก็ประกันมันก็หมดนะครับผมก็ไม่สามารถเคลมประกันให้ได้นะครับส่วนเรื่องของ connector ด้านหลัง Equinox ตอนนี้ยังไม่พบปัญหา เรื่องของ น้ำเข้านะครับแต่เราพูดกันตรงๆว่า Quest เนี่ย Q30 เนี่ยมีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้การพัน ใช้การพันเทป เข้าไปช่วยแบบนี้นะฮะลักษณะอย่างเงี้ย อันนี้สาธิตกัน ง่ายๆนะครับเหมือนกับ ของ Quest ก็เหมือนกันนะฮะอย่างนี้เพื่อความสามารถในการกันน้ำที่มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ Quest ที่ขายไปเกือบ200ตัวเนี่ย Q30 เราค้นพบว่าปัญหาบางตัว rest coil ค้างฮะคือมันบอกให้ยกคอยขึ้นปกติคำว่า rest coil เนี่ยมันจะเกิดตอนที่ เราเปิดเครื่องแล้วเครื่องจานของเครื่องเนี่ยอยู่ใกล้กับโลหะมากๆนะครับมันจะบอกว่าให้ปิดเครื่องก่อนยกขึ้นมาใหม่แล้วเปิดในอากาศแต่เครื่องบางเครื่องเนี่ยเหมือนจะมีความชื้นเข้าไปใน connector นะครับทำให้เกิดปัญหา rest coil ตอนนี้เราก็กำลังส่งคืนไปให้โรงงานแก้ปัญหาแต่ในเบื้องต้นนะครับถ้าใครไม่อยากมีปัญหาหรืออะไรก็เช็ค connector ด้านหลังแน่นๆนะครับของ Q30 ทั้งตรงบริเวณจานแล้วก็หัวปิด รู ของหูฟังนะครับให้แน่น ถ้าหากใครมีปัญหาอะไรยังไงนะครับติดต่อเข้ามาครับผมยินดีให้บริการครับทั้งคุณป้าป้าและคุณโฮม ไว้เจอกันครั้งหน้าครั้งนี้สวัสดีครับ